ครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับมาพบกับ Teacher หนุ่ยอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เรียนวิชาศิลปะด้วยกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะตามหาพี่ช้างกันนะครับวันนี้เราจะวาดภาพพี่ช้างกันนะครับวันนี้เจอสัตว์อะไรบ้างนะครับ เราตามหาพี่ช้างกันเลยนะครับ ไปเลยไปเลย ครับผมหลังจากที่เราไปตามหาพี่ช้างกันแล้วนะครับ เราก็นี่เรามาวาดพี่ช้างกันเลยนะครับ เราเตรียมกระดาษมา1แผ่นนะครับ เราก็มาวาดวงกลมแล้วก็เว้นไว้นะครับมาเว้นไว้แล้วก็ทำเส้นม้วนๆนะครับ เด็กๆนี่พอเราทำเส้นม้วนเสร็จแล้ว เราก็ทำหูพี่ช้างกันเลยนะครับทำหูพี่ช้างสองข้างเอ๊ะคล้ายๆอะไรเอ่ยเด็กๆคล้ายๆปีกผีเสื้อเลย แล้วก็เราก็มาวาดตานะครับ วาดตาของพี่ช้าง เติมคิ้วให้พี่ช้างด้วยนะครับ นี่นะครับเติมคิ้วเสร็จแล้วโอ้ Teacher หนุ่ยก็ใส่ผมให้พี่ช้างด้วย แล้วก็ทำแก้มด้วยนะครับ นี่น่ารักไหมครับเด็กๆลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาระบายสีระบายระบายระบายไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เด็กๆควรที่จะระบายสีตรงขอบก่อนนะครับ เด็กๆนะ นี่ระบายระบายระบายให้หมดเลยนะครับพี่ช้างของเด็กๆนะครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เด็กๆได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ขั้นตอนการระบายนะครับ นี่ระบายขอบไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับผมใช้สีอะไรก็ได้นะครับ เด็กๆจะเป็นสีไม้สีเทียนนะครับ สีชอล์กได้หมดเลยนะครับผม แล้วเด็กๆก็ระบายไปนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ เด็กๆระบายตรงขอบๆให้เสร็จเลยนี่ระบายตรงขอบก่อนนะครับ นี่ หูพี่ช้างของ Teacher หนุ่ยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ ตรงไหนที่ยัง ระบายยังไม่เรียบร้อยนะครับตรงไหนที่ยังไม่เข้มก็ตัดเส้นให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาตัดตัดตัดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับแนะนำนะครับเด็กๆคนไหนนะครับที่ยังตัดไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะเป็นกรรไกรนะครับ มีความคมนะครับ เดี๋ยวเกิดอันตรายได้นะครับเด็กๆนี่ตัดไปเลยนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนี่พี่ช้างของ Teacher หนุ่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ หัวของพี่ช้างนะครับ มาทับลงไปมาวางลงไปนะครับ แล้วก็เรามาลากเส้นนะครับทำเป็นตัวพี่ช้างกันนะครับ นี่ทำเส้นก่อนนะครับ เป็นตัวพี่ช้าง แล้วก็ทำเส้นโค้งเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นขานะครับ นี่เป็นขาพี่ช้างนะครับเรามาวัดดูก่อนปุ๊บนี่นะครับ แล้วก็เติมหางด้วยนะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วนะครับ เราอย่าลืมมาระบายสีนะครับ ระบายสีระบายสีระบายสีไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เด็กที่หนุ่ยก็จะ ระบายตรงขอบก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับครับผม แต่เอ๊ะพี่ช้างของ Teacher หนุ่ยนี่ยังไม่สวยนะครับเราก็จะนำมาต่อเติมนะครับ ด้านหลังนะครับ เด็กๆจะต่อเติมเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นต้นไม้เป็นดอกไม้นะครับ เป็นเรนโบว์ได้หมดเลยนะครับ พี่ช้างอยากให้พี่ช้างอยู่ตรงไหนนะครับ เด็กๆก็ใส่ได้เลยนะครับผมนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าวนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาระบายสีข้างบนด้วยนะครับ นี่เอาพี่ช้างมาวางไว้ก่อนนะครับ นี่จะได้กะระยะถูกนะครับ ว่าเราจะต่อเติมตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวพี่ช้างไปบังนะครับผม แล้วเราก็มาระบายสีระบายสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่ระบายสีให้เต็มเลยที่นี่ก็ทำระบายสีเป็นท้องฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นท้องฟ้าด้านหลังนะครับ นี่ ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยเด็กๆตกแต่งได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็นำพี่ช้างมาติดนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เอากระดาษแข็งนะครับ มาพับเป็นตัว เป็นเลข2นะครับอันนี้แล้วก็ติดลงไปนะครับ เพื่อที่ให้หัวพี่ช้างนะครับ นี่ขยับเด้งดึงเด้งดึงได้นะครับ เด็กๆ นี่ขั้นตอนนี้เป็นไงครับทำได้ไหมครับ นี่ปรับนิดนึงนี่เสร็จแล้วนะครับ พี่ช้างของ Teacher หนุ่ยนะครับ พี่ช้างของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ เวลาทำงานศิลปะเสร็จแล้วอย่าลืมทำความสะอาดล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ เด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย